สวัสดีครับสวัสดีสปูซุนครับผมวันนี้ก็ หาอยู่หากินครับผมช่วงนี้ เป็นหนาหน้าหนาน้ำครับก็เลยใส่เบ็ดอย่างเดียวหากับเขาว ประหยัด เงินไปหลายบาทครับผมเพราะว่าตั้งแต่ใส่เบ็ดมานี่ค่ากับเขาวนี่ลดไปเดือนหนึ่งนี่โอ้เป็นพันนะครับ พันสองพันเลยครับค่ากับเขาว นี่ก็มา มาเยี่ยมทินเก่าอีกครับผมเยี่ยมทินเก่าอีกแต่ตอนนี้จะเป็นไม้ปลาเขาทั้งสองฝั่งครับ รอบก่อนนั้นมาปลามาไม้ไอ้ปลาเขาก็ปลาอ้อยครับผมรอบนั้นก็ถือว่าไม้อยู่ได้ปลาดุกใหญ่เป็นหลายโต รอบนี้มาเบิ่งว่าเป็นไม้ ไม้ปลาเขาทั้งสองฝั่งเลย ว่าสิมานว่าแต่รอบนี้รู้สึกว่าน้ำร้ายครับผม นี่ครับ น้ำแบบ ถือว่าน้ำร้ายกว่ารอบที่แล้วผม เบิ่งว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ ฟ้าห้องครึมครำครึมครำเลยครับ นี่ ได้ข้าว บางหมองกับน้ำท่วมเนาะแต่พูดว่าน้ำท่วมก็บ้านผมมันบ่เคยท่วมหรอกครับเพราะมันบ่มีเขา แต่ก็ มองตีน้ำท่วมก็ขอให้เป็นกำลังใจครับผม ส่วน ผมอยากแบ่งให้ฟังน้ำท่วมครับไปให้ฟังที่ฝนแรงนะครับผมบางมองเขาตายหมดแล้วครับ โอ้จักเป็นอะไรครับผมมาเข้ามาใส่เบ็ดกันต่อครับ มื้อนี้เพิ่มปริมาณเบ็ดครับผม วันนี้เพิ่มปริมาณเบ็ด วันนี้เราเองครับผมเราเองเพิ่มมาสิบขั้นครับ นี่น้อยๆอะเตาะอะเตาะน่ารัก ลองเบิ่งครับแบบอ่อนๆหน่อยๆครับผมว่ามันสิติดบ่ผมรู้สึกว่าแบบขั้นแข็งเนี่ยเวลาปลามันกินแล้วมันดีด มันดีดปุ๊บมันเล่นโตไปเลยครับผมมันแข็งมันกัดปุ๊บมันดีดปุ๊บมันหลุดมันแข็งตอนอ่อนมันจะเล่นโตได้เฟิบเฟิบเฟิบสิปุ๊บปลามันสิอยู่ดีกว่ากัน คิดว่าแต่ว่าครับผมมา นี่เพิ่มปริมาณมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดขั้นครับผมเพิ่มมาอีกสิบ ที่แรกก็มีแค่หกสิบก็หายไปเก็บได้ครับผมใส่ไปนำเก็บของเขามานำอันนี้ไม่ได้รักนะครับเขาใส่แล้วเขาเก็บไม่หมดผมใส่ทีหลังเขาเห็นก็เลยเก็บมาเสียดาย ก็เลยเพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดครับผมไป ไปเดี๋ยวอะไรผมฝ่ามือฝ่าหอมมาแล้วฝ่าไปใส่ฝ่าแล้ว
ไปเร็วๆนี่ถุงใส่ปลานี่พูนเผาย่าง
อะไรครับ
พูนเผาย่างนี่ถุงใส่ปลานี่
ถุงใส่ปลานี่กันมันประมาณ
เร็วคนถือถุงใส่ปลานั่น
กัน กันมันประมาณก็ไปทำตัวนี้ครับ
<laughs> นู่นเดินนำป๊าป๊าไปเร็ว
ครับผม ใส่มา ไม้ปลาเขาเบ็ดโมเมิร์ครับผมก็เลยพาบุกปลาอ้อยครับแบบรอบนี้อ้อยสองฝั่งแล้วครับผม นี่เราทะลุ ทะลุมาอีกฝั่งนึงครับผม ทะลุฟ้าข้ามแดนมาเลย นี่เป็นปลาอ้อยปลาอ้อยนี่ มันเป็นกระแทกไงผมเดินสบายเลยครับนี่ สุดยอดเลย แล้วเขาเกี่ยวยางนะผม ยางสบายไหมยัง ไม้อ้อยครับมัดถือปลา ตัวใหญ่ แล้วเบิ่งอ้อย ไม้เป็นคือ คือตัวใหญ่ป่ะครับ ฝนลื่นแล้วครับผมฝนลงเม็ดแล้วมันเป็นจะได้เยอะแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ มาตอนนี้ก็เอา นี่ครับที่ใส่ปลาอยู่กับ น้องหมาแสนสวย เอามาให้แล้วมัน มันมานะผม ไม้แรกครับนี่สำหรับมือนี้ครับ ปลาเข็งอีกแล้วครับผม เฮ้จังหวะนี้ได้ได้แต่ปลาเข็งเลยครับ จังหวะนี้ได้แต่ปลาหมอเลย ฮู้
โอ้หุ่นดึงแล้ว ดึงแล้วแม่นบ่ นี่นี่ดึงแล้วดึงแล้ว อยู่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  โอ้เอาหลุดจ้อย เอาไหมเอาไหมเอาไหมไหม
ครับผมนี่ตัวนี้ดึงนะครับนี่ นี่ดึง เอ้ามันเป็นอหย่างวะ
หลุดสองตัวแล้วมื้อนี้
โอ้ย ดึงบักแห้งนึงครับ ผมอยากจะเปลี่ยนขอเบ็ดใหม่เหมือนอยู่นี่ หลายนำ เวลากับหลาย ขาดไปสองแล้วครับผม ไม้ที่สองฝั่งนี้คือ ตัวหน่อยนะ โอ้ ฝั่งนี้ตัวหน่อยครับ นี่ครับผม ไม้ที่สาม ยามเบ็ดมากเกือบเบิดเกือบสุดครับตัวหน่อยสำนะ มามันอาจจะตื่นรอบรอบค่ำรอบดึกก็ได้ครับ ฝั่งนี้คือรอบที่แล้วครับผมดึกมาเดี๋ยวจะปลาคอปลาดุกครับ ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า ดำเขียวเลยครับอือ เขียวปุ่มเลย มากะ สี่หาครับผมคือสิมันกว่าเมื่อวานเดี๋ยวคิดว่า
แต่ตัวหน่อยไปนิดนึง
แต่ตัวหน่อยครับ แต่ หลังๆมานี่ได้แต่ปลาเข็งเลยครับ ครับผม ได้แล้วครับ นี่ตัวตัวใหญ่ครับผมเคสนี้ปลาเข็งดำไปเลยครับมึง ดำมือเลย ตัวใหญ่ครับได้ตัวใหญ่แล้วมาแล้วตัวใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นน้ำน้ำครับ น้ำตัวนี้มันใสไง ปลาเลยดำ นี่ครับผมมันมันครับมันนี้ครับ นี่มาแล้วปลาดุกปลาดุกขั้นที่ ขั้นที่สามเนาะ
อืม
นี่ครับผมอย่าเม็ดรอบดึกครับผมปลาดุก ดึงมา
ฝนก็ตก
ฝนกระตกลิ้นครับผม บางครั้งมันเทลงมาบางครั้งแล้วผมมาได้สิบได้มาเบิ่งครับมาได้สิได้มากู้ที่เดียวเลย มันแค่นี้ผมมันหยุดให้มันแต่มันยังลิ้นอยู่มันก็พอมาได้ แต่บางครั้งมันเที่ยวเที่ยวเลย นี่ ว้าว
เหลือหน่วยเดียว
อืม ผมนี่ดึงครับนี่
อืม
นี่ดู
แม่นอยู่บ่ อิหยังล่ะดึง
นี่ดูครับ
อิหยังล่ะดึง
ปลาดุกครับผม อุ้ยอุ้ยหัก
อิหยังหักเบ็ดหัก
คันเพชรหัก เบ็ดเบ็ดมันเงียบมากมันมาแล้วผม ตึกปุ๊บประเดิมหักเลยหักหมอย เป็นตา
มันน้อยโพด
โอ้ย เป็นไรต่อ เอาเอาเนี่ยก็ก่อนหน่อยนึง ต่อได้ขั้นเบ็ดอ่อนๆถึงปลาอยู่ดีอยู่ดีครับผมนี่อยู่เลย ได้หักซ้ำ
อืม
อืม จับหน่อยเดียวนะครับนี่ครับปลาดุก นี่มาปลาดุกสองแล้ว โอ้โหโอเค
ดินยังแห้งน่ะ
โอเคครับผมโอ้ขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดใหม่เนี่ยขั้นเบ็ดมันเนี่ย
อืม
ว้าขั้นเบ็ดมันนี่ สุดดีดีวะ โอเคครับ ตัวใหญ่อยู่ เบ็ดมันเบ็ดมัน มันครับผม นี่ครับเบ็ดมันโอ้ยเบิ่งครับ จังดิบ่ ผมเบ็ดมันนี่นี่ ขนาดตัวหน่อยอาจจะแบบ เบ็ดแบบ
มันไว้
ใช่ เอ้าหลุดโอ
รูดเส้
ย
ย
ตัวใหญ่เตอเว้ง
คิดว่าแต่บ้า
โอ้ยหลังจากที่เงียบไปโดนผมโอ้โห โอ้เดี๋ยวนี้ไหมลูกเดี๋ยวนี้ไหมนี่ ตัวหน่อยละอยู่เว้ยตัวใหญ่บรรลุเว้ย มึงกว่า ปลามันถึงเบ็ดหรือว่าจะเด่น อู้ ออกมาถึงผมพอปลาดุก ผมนี่เออดังยุบยุบยับไปยังนอก ไปยังนอกครับไปยังนอก เจ็บแน่แน่ รู้หรือเปล่านี่ อาการคือปลาดุกครับ นี่ปลาดุก มาดึงมาขึ้น หลังจากที่หายไปตัวนึง หายหายออกจากถุงยางใช่ไหมครับ อืม
โอ้ยคิดว่าสิหลุด
อืม ตัวนี้มันมีแต่ปักตัวเดียวผม อีกหนึ่งนี่ขึ้นรุดอย่างเดียวเลยครับ
อืม
นี่แค่ตัวเมื่อกี้ครับเนี่ย รุด ตัวมันขีดตื่นแน่ครับ รุดอย่างเดียวเลย จริง ดินปลาดุกปลาคอเลย อู้ใหญ่ใหญ่ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหลือน้อยเดียว
เนี่ย ปลาไหล ระบบตกเลย ยากแค่
อุ้ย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  แกะในทางไป
ไปในทางได้
อืม ตัวเบลอ
ครับผม ปลาดุกครับผมปลาดุกปลาดุก
โอ้โอ้โอ้หลุดเด้หลุดเด้